거 예약 다 제가 했습니다. 돈부터 찾을게요. 이렇게 환전을 완료했습니다.
สวัสดีครับ อี พี นี้พาไปดูสาวเกาหลี ที่เธอพาแม่และพี่ชายมาเที่ยวประเทศไทยและกินอาหารไทยครั้งแรก เมื่อแม่ของเธอได้กินอาหารไทยอร่อยมาก จนต้องบอกกับลูกสาวว่า เราหาเงินกันเยอะๆ แล้วมาบ่อยๆกันเถอะ นอกจากนี้แม่และพี่ชายยังได้ปล่อยจอย สนุกกันสุดเหวี่ยงบนเรือล่องเจ้าพระยาอีกด้วย เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
여치저치 그랩존을 찾아가지고 왔어요. 그랩 택시 기다리는 중. 네, 택시 무사히 탔고요.
โดยสาวเกาหลีท่านนี้เธอเคยมาเที่ยวประเทศไทยบ้างแล้ว และชอบอาหารไทยอยู่แล้ว ซึ่งทั้งสามคนได้บินมาจากสนามบินอินชอนเมื่อบินมาถึงประเทศช่วงค่ำแล้วก็เข้าเช็คอินโรงแรม และเดินออกไปหาอะไรกิน
요거 맛있고 드셔보시죠.
แล้วก็ได้เข้าไปกินร้านอาหารหนึ่ง โดยสั่งคอหมูย่าง ผัดผักบุ้งไฟแดง ส้มตำ และจิ้มจุ่ม ซึ่งจากการติดตามนักท่องเที่ยวเกาหลี ช่วงหลังเมนูเหล่านี้เป็นเมนูที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวเกาหลีนะครับ เมื่อมาเที่ยวประเทศไทย เมื่อแม่และพี่ชายได้ชิมคอหมูย่างก็บอกว่าอร่อยมาก ผัดผักบุ้งก็อร่อย
맞아.
หลังจากนั้นเธอก็ให้แม่ของเธอลองชิมส้มตำแล้วถามแม่เธอว่าเป็นไงบ้าง แม่เธอก็บอกว่า อืม อร่อยมาก เป็นรสชาติที่แม่ชอบ แล้วเธอก็อธิบายให้แม่ฟังว่าเขาจะใส่ในครก แล้วก็ตำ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 แบบนี้นะ
막 절구에 이렇게 쪄서 막 하잖아, 요리를.
เธอก็แนะนำให้แม่ของเธอลองกินข้าวเหนียวกับส้มตำดูสิ แม่เธอก็บอกว่า อืม อร่อย แล้วก็กินจิ้มจุ่มกันอย่างอร็ดอร่อยจนอาหารเกลี้ยงจานทุกอย่าง
엄마는 좋아 하겠다. 맛있어. 우리 또 쌀의 민족 아니겠어? 음. 보시면 이거는 다 털렸습니다.
จากนั้นก็สั่งยำวุ้นเส้นกับข้าวผัดมาตบท้ายอีกด้วย
내가 좋아하는 거. 이게 얇은 그 당면에 샐러드 같은 건데 약간 진짜 이거 시켰었어야 돼. 우리나라 게, 엄마 이거 게살인가 봐. 게살이야. 난 shrimp 시켰는데 잘못 알아들은 것 같은데? 뜻밖에 게살.
วันรุ่งขึ้น เธอพาแม่กับพี่ชายไปตระเวนกินอาหารร้านต่างๆ ซึ่งพวกเธอก็กินอย่างมีความสุขมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ร้านก๋วยจับยวน หรือร้านปูผัดผงกะหรี่ชื่อดัง ซึ่งทุกร้านก็จะกินกันจนเกลี้ยง
삭제했습니다.
มื้อเย็น เธอพาแม่กับพี่ชายไปล่องเรือเจ้าพระยา อาหารบุฟเฟ่ต์ หลังจากกินอาหารมากมายและชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา และไฮไลท์คือแม่กับพี่ชายได้ออกไปแดนซ์อย่างสนุกสนาน ปล่อยจอยสุดเหวี่ยงดูมีความสุขสุดๆ ในวันถัดไปเธอเธอก็พาแม่กับพี่ชายไปเที่ยว ตลาดน้ำ ตลาดล่มหุก และตะเวนกินอาหารอร่อยๆกันอีกมากมาย ดูแล้วทริปนี้เป็นทริปที่ทำให้แม่ของเธอดูแฮปปี้และมีความสุขกับการกินมากทีเดียว ในประเทศไทยของเรา แอดมินคิดว่าแม่ของเธอคงจะติดอกติดใจอาหารไทยไปพอสมควร และคงจะชวนลูกๆมาเที่ยวประเทศไทยกันอีกเป็นแน่แท้ ขอบคุณที่รับชม ถ้าต้องการชมวิดีโอเต็มของเธอ แอดมินแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
오빠 밥 하나 놓고 먹고 우리 나눠 먹을게. 음. 어. 음. 고수랑 같이 먹으니까 더 이국적. 면이 뜨겁네. 시갑이요, 처음. 향이 있다.